ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ทำเพื่อประเทศชาติทำเพื่อประชาชน หรือว่าทำเพื่อพวกพ้องทำเพื่อนายทุนกลุ่มของตัวเองกันแน่ก็ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าล่าสุดนี้นะครับก็มีการเตรียมนะครับจะพิจารณาออกมาตรการที่ว่านะครับต่างชาติเช่าที่ดินจาก 50 ปีเนี่ยกลายเป็น 99 ปี เนื่องจากว่าตรงนี้ก่อนนะครับ จากที่ดินนะครับที่เช่า 50 ปีนะให้เป็น 99 ปี และก็นะครับต่างชาติถือครองคอนโดเนี่ย 49% ให้กลายเป็น 75% คำถามก็คือว่าปกติแล้วนะครับการถือครองที่ดินการ เช่าที่ดินเนี่ยจะอยู่ได้ 50 ปีแล้วบวกนะครับต่อสามารถต่อได้อีก 50 ปี ก็คือว่าไม่ได้ให้ทีเดียวเลยคือตอนนี้มันเป็น 100 ปีอยู่ แต่ว่าสามารถเช่าทีแรกก่อน 50 ปี ถ้าเกิดปัญหาอะไรอาจจะไม่ให้เช่าต่อก็ได้นะครับแต่ถ้าจะให้เช่าต่อก็บวกให้เช่าต่อได้อีก 50 ปี แต่วันนี้นะครับจะขยายให้นะครับสามารถ ให้เช่าไปเลย 99 ปี ซึ่งแน่ใจนะครับว่าอันนี้มันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ มันเป็นประโยชน์ต่อประชาชน เพราะอะไรครับ เพราะถ้าบอกว่าเช่า 50 ปี แล้วพอครบ 50 ปีก็มาดูว่าไอ้ตอนนั้นจะเกิดอะไรขึ้นสถานการณ์เกิดอะไรขึ้น แล้วค่อยต่ออีก 50 ปี อันเนี้ยผมว่ามันดีกว่า เพราะว่าถ้าให้เช่าทีเดียวเลย99 ปีสถานการณ์อีก 50 ปีข้างหน้า มันอาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอะไรขึ้น แต่เราก็ต้องให้เขาเช่าถึง 99 ปี แต่ถ้าวันนี้เราให้เขาเช่าแค่ 50 ปี แล้วเกิดสถานการณ์อะไรขึ้นแล้วค่อยดูแล้วให้เขาเช่าได้อีก 50 ปี อันเนี้ย มันดีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอจำเป็นต้องไปแก้ไขไหมแก้ไขไปเพื่ออะไรทำเพื่อประเทศชาติจริงๆ หรือทำเพื่อประชาชนจริง ๆ อีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คือประเด็นเรื่องของให้เช่าให้นะถือครองสิทธิ์นะถือครองสิทธิ์นะครับไม่ใช่ว่าไอ้นี่นะครับถือครองสิทธิ์คอนโดเนี่ย 49% นะครับจาก 49% ให้ขยายเป็น 75% ซึ่งแน่นอนครับแนวคิดเนี่ยบอกว่าเฮ้ย ตอนนี้มันถืออยู่ 49% แต่ให้ถือไป 75% เนี่ยก็ไม่ได้มีผลอะไร เพราะไม่มีสิทธิ์โหวตอะไรก็ยังเป็นคนไทยที่จะโหวตได้คำถามคือ ถ้าวันนี้เขาถือครอง 79% ลองดูนะครับอันนี้ผมบอกเลยว่ามันขัดแย้งกันชัดๆและอันนี้ไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติแน่นอนไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์ของประชาชนแน่นอนทำเพื่อประโยชน์ของกลุ่มทุนนะเพียงแค่พวกพ้องตัวเองหรือเปล่ากลุ่มทุนตัวเองหรือเปล่าหรือกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์เท่านั้นหรือเปล่าคำถามคือบอกว่าให้เช่านะให้เช่า 49% นะครับกลายเป็น 75% นะครับกลายเป็น 75% แต่บอกว่าเฮ้ยให้เช่า 75% เนี่ยนะครับแต่เรื่องของการโหวตของอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมีสิทธิ์โหวตแค่ 49% นะครับมีสิทธิ์แค่โหวตแค่ 49% การโหวตทุกอย่างก็ยังเป็นของไทยคำถามคือลองคิดนะครับหลักง่ายๆแล้วเขาบอกว่าถึงแม้กระทั่งเนี่ยจะให้ครอบครองถึง 99% เลยนะแต่ก็มีสิทธิ์โหวตได้แค่ 49% คุณลองคิดดูนะครับว่าอันเนี้ยคือการหลอกประชาชนหรือเปล่ากำลังตบตาประชาชนหรือเปล่ากำลังโกหกประชาชนหรือเปล่ากำลังอุ้งอิงประชาชนหรือเปล่าเหตุผลเพราะว่าบอกว่าเฮ้ยให้ถือครอง 49% กลายเป็น 75% สมมุตินะครับคอนโดนั้นนะครับผมยกตัวอย่างนะครับสมมติคอนโดนั้นมีจากชาวต่างชาติครอบครองอยู่ 75% มีคนไทยแค่ 25% เวลาโหวตมาบอกว่าต่างชาติเนี่ยโหวตได้แค่ 49% แต่คำถามคนไทยเหลือแค่กี่เปอร์เซ็นต์ล่ะครับคนไทยเหลือแค่ 25% 25% โหวต 79% ชนะไหมครับชนะครับ ไม่เกี่ยวกับ 75% แต่ว่าวันนี้ลองคิดดูทั้งคอนโดเลยนะครับมีชาวต่างชาตินะครับถือครองอยู่ 75% แต่บอกตอนโหวตนะครับโหวตได้แค่ 49% แต่อย่าลืมนะครับคนไทยในคอนโดนั้นเหลือแค่ 25% จะโหวตสู้กับ 49% ได้ไหม มันเป็นไปไม่ได้เห็นหรือเปล่าครับอันนี้คือการโกหกประชาชนที่บอกว่าเฮ้ยวันนี้ไม่ว่าเขาจะถือครองนะครับจาก 49% กลายเป็น 75% แล้วเนี่ยนะครับยังไงก็แล้วแต่เวลาโหวตก็โหวตได้แค่ 49% ใช่ครับโหวตได้แค่ 49 แต่คนไทยมันเหลือแค่ 25 ไง 25 มันจะโหวตสู้ 49 ได้ไหมล่ะมันเข้าไม่ได้อีกนะครับไอ้แคปตรงที่จาก 49 นะครับจาก 49 ไปถึง76 75 เนี่ย 26% เนี่ยโหวตไม่ได้ก็จริงแต่คนไทยเหลือแค่ 25 ไงแต่คนต่างชาติเป็น 49 ไงเท่ากับวันนี้คอนโดนั้นต่างชาติครองทันทีถูกต้องหรือเปล่าและวันนี้การที่ทำแบบนี้ผมถามว่าประชาชนคนไทยทั่วไปได้ประโยชน์อะไรวันนี้ประชาชนคนไทยทั่วไปยังไม่มีที่อยู่อาศัยเลยทำไมไม่คิดจะให้ประชาชนมีที่อยู่อาศัยก่อนแต่วันนี้คุณกำลังจะเอาจากคอนโดเนี่ยเอาไปให้ต่างชาติถือครองถึง 75% แล้วคอนโดเหล่านี้ก็แน่นอนครับอยู่ตามกรุงเทพอยู่ตามหัวเมืองต่างๆอะไรต่างๆมันจะกลายเป็นต่างชาติเข้าไปถือครองแล้วก็มีการซื้อขายเอาทรัพย์สินในประเทศไทยมีการซื้อขายการซื้อเอาไว้เก็งกำไรเวลาต่างชาติเข้ามาต่างชาติเขาก็ต้องขายบ้านเขาเวลาที่บ้านเขาจะเข้ามาเขาเข้ามาซื้อก่อนมันกลายเป็นว่าวันนี้นะครับเป็นการสนับสนุนให้เอาประเทศนะครับให้ต่างชาติเข้ามาถือครองคอนโดแล้วเอาไว้เก็งกำไรขายหรือเปล่าและมาตรการนี้เป็นมาตรการที่ช่วยประชาชนช่วยประเทศชาตินะครับมันเป็นมาตรการที่ช่วยพวกพ้องตัวเองหรือเปล่าพวกกลุ่มนายทุนของตัวเองหรือเปล่าลองคิดทบทวนลองตึกตองดูครับลองนึกดูครับว่านะครับนโยบายแบบนี้นะครับโครงการแบบนี้ทุจริตเชิงนโยบายหรือเปล่านะครับผมไม่ได้บอกนะครับให้ทุกคนลองไปคิดดูว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและเป็นประโยชน์ต่อประชาชนส่วนใหญ่จริงหรือเปล่าครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าอัปเดตฟังครับ